เฮ้ยมันติดเหล็กอะไรก่อนเนี่ยมันไม่หลักเหล็กเนี่ย จะได้ตัวเบ้อ
โอ้ยมันจะ
เลย เออเด็กไม่ได้ดูไม่ไปได้ไงต้องแต่ไอ้เข้น้อยกัด
โดน โดนอะไรกัดนะ
น่าจะไอ้เข้น้อยรู้จักไอ้เข้น้อยป่ะ
ผมว่าเต่าเนี่ย
ไอ้เข้น้อย โยมไม่รู้จักไอ้เข้น้อยเหรอ
รู้จัก
เออไอ้เข้น้อยไอ้เข้น้อยน่าจะกัด เอ๊ะก็ทิ้งกองลึกๆเดี๋ยวเผา โหจะได้ตัวใหญ่เด็กๆที่นั่งดูตอนเย็น
อืม
จะได้ไอ้เข้น้อยเล่นไปแล้ว
กี่ประมาณกี่โลเนี่ย
เอ๊ะโยนเข้าไปในกองลึกๆเลย
หนักไหม
เอ๊ะ เอาไปในกองก็ได้เดี๋ยวเผา
หนักเนี่ย
เอาแล้ว